เรื่องนี้ค่ะทางกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ได้นำเอาผู้เชี่ยวชาญเข้าไปตรวจสอบรถยนต์หรูของเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมนะคะส่วนทีมทนายความของวัดปากน้ำภาษีเจริญก็เข้าเอาเอกสารไปยื่นที่ ดี เอส ไอ เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของเจ้าอาวาสวัดปากน้ำเช่นเดียวกันค่ะ นายสมศักดิ์โตรักษาทนายความวัดปากน้ำภาษีเจริญและนายสุรพงษ์สิทธิกรทนายความผู้รับมอบอำนาจผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญได้ไปยื่นเอกสารชี้แจงเกี่ยวกับรถยนต์โบราณที่สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์หรือสมเด็จช่วงเจ้าอาวาสวัดเป็นผู้ครอบครองโดยส่งมอบให้กับพันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ค่ะนายสมศักดิ์ยืนยันว่ารถยนต์โบราณคันดังกล่าวนั้นมีผู้บริจาคเป็นเงิน สี่แสน บาท วัตถุประสงค์ก็คืออยากจะซื้อรถยนต์โบราณไปจัดแสดงโชว์ในพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านที่วัดปากน้ำภาษีเจริญเพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าเยี่ยมชมแล้วก็มีการไปแจ้งต่อนายทะเบียนกรมการขนส่งทางบกแล้วว่ามีการยกเลิกใช้รถยนต์ตั้งแต่สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
แจ้งไม่ใช้รถตลอดไปแล้ว นี่ครับ นี่ฮะ แจ้งไม่ใช้แล้วปัญหาขณะนี้ที่พี่จะสืบต่อไปว่าการที่แจ้งไม่ใช้ก็หมายความว่ารถเนี่ยท่านไม่ได้ไปใช้เลยตั้งแต่รับบริจาคมา เอาไปเข้าในพิพิธภัณฑ์ นะรับมาเมื่อปีห้าสี่ เราไปเข้าพิพิธภัณฑ์ ปัจจุบันนี้ รถดังกล่าวเนี่ยเมื่อมีปัญหา ท่านก็ ในนามบริจาคของลูกศิษย์ลูกหาให้ชื่อเป็นชื่อท่านแล้วเพื่อวัตถุประสงค์ในการไปเข้าพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านท่านก็ส่งรถคืน ท่านก็มอบให้รถคืนไป ท่านไม่ต้องการที่จะให้อยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้
ขณะที่นายสุรพงษ์ซึ่งเป็นทนายความผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำก็ยืนยันนะคะว่าผู้ช่วยเจ้าอาวาสไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดซื้อรถเช่นเดียวกันค่ะโดยอ้างว่าอู่วิชาญเป็นผู้จัดหาให้นะคะ ด้านเจ้าหน้าที่จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญด้านรถยนต์ได้ไปตรวจสอบรถยนต์โบราณรุ่นปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด หมายเลขทะเบียนกไก่กไก่หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด กรุงเทพมหานครของพระครูปลัดสิทธิวัฒน์หรือหลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมค่ะก็เข้าไปเก็บรายละเอียดข้อมูลตัวเลขเครื่องยนต์เกียร์รถยนต์เลขตัวถัง เพื่อนำไปยืนยันกับเอกสารในการนำเข้าการจดประกอบไปจนถึงเอกสารการจดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกว่าทั้งหมดนี้ตรงกันหรือไม่นะคะสำหรับการตรวจสอบรถยนต์โบราณของหลวงพี่น้ำฝนก็เป็นไปตามการตรวจสอบรถยนต์จดประกอบต้องสงสัยเลี่ยงภาษีหรือคดีรถหรูของ ดี เอส ไอ ที่มีการตรวจสอบกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และรถยนต์หลวงพี่น้ำฝนก็อยู่ในกลุ่มแรกที่มีการตรวจคือ ห้าร้อยสี่สิบแปด คันที่ถูกเรียกมาตรวจสอบค่ะ